โอ้พี่น้อง มาเจอกันก็เจอเห็ดเลยบัดทีนี้ แม่ หลายหลายแห้งเด้อพี่น้อง
หมูบักใหญ่เลยพี่น้อง
หมูใหญ่เลยครับ จะจูมงามเลยเนาะ
เห็ดปวกมาอักออกทางหลัง
เดี๋ยว เอาเข้าไปบ้านครับ ไปตลาดจะข้าว ซื้อเบ็ดสวัสดีด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับมื้อนี้สายๆจักหน่อยได้กินครับ มามามาแตะเช้าแล้วครับมากับสาวจิมแต่บ่รู้ว่า สาวจิมนี่ย่างไปทางใดครับเลยอยู่อยู่คนละบ่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงครับมาแต่เช้าเก็บ เก็บคนเดียวครับได้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับ สาวกิมบ่ว่าไปทางไหนลงกันบ่ได้ลงดอกครับป้า หูทางไปทางมาอยู่แต่ว่าหากันบ่เห็นครับ เห็ดปวกเลยนะ สิออกโอ้ยเห็ดปวก คนหลายหลายครับคนหลายแฮง เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับ เก็บมาหลายแล้วบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับ สาวกิมกาสิได้อยู่แต่บ่รู้ว่าอยู่ไสตอนนี้ มีดค่อนข้างยาวจักหน่อยเด้อครับมีด อืมแต่หมดพี่น้อง ปวกมาออกมองห้างหมดพอดีเลย อืม อืมหมดหมดหมด เอ้ย แต่หมดคันเลยครับ ดอกงามๆเลยครับ เจอสาวกิมเลยพี่โอ้ได้อยู่ตัวนั้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปคนละทางพี่น้อง
ไม่เลยบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งเนาะ ไปคนละทางนั่น
อุ้มเลยอุ้ม
เก็บหม่องละ สี่ห้าดอก หมดเดียวคือบ่อันนี้ก่อนหยิบหมดหมดหมด เก็บเห็ดเผิงหัวลิงอีกบ่มื้อนี้ ฮะ นี่ว่าเก็บรอบใหม่เนาะ หลายหลาย เห็นแล้วหมู่ดอกสีเหลืองหลังสีเหลืองไหม บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งตอนเก็บซ้ำพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ตอนในตะกร้าโอ้พี่น้องมาเจอกันก็เจอเห็ดเลยบัดทีนี้
โอ้ย
แม่ ดวงมันตรงกันด้วยนี่เนาะหลายเลยอ้อมอ้อมโพ้นอ้อมนี้เลย
เก็บเลยเด้อพี่น้อง
เก็บหมดตัวงามเนาะ
นี่กำลังมา
เกือบมันบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งได้นี่เกือบมันเจ้าจิ้มมาเห็นกวนได้นี่เกือบผมสิซื้อให้ได้นี่ <laughs> บ่ได้ถ่ายเจ้ากิมแล้วบ่ให้เราใจดีตัวพี่น้อง
น่ะ
เราบ่ค่อยเว้าค่อยปาก <laughs> อู้ดอกงามเนาะดอกเห็ดนี่เขาหาเห็ดเขาสิขึ้นเพิ่งกันเบิดเนาะคือว่าถ้าพุ่นอู้งามเลย
ยังบ่ทัน
บ่ได้ย่างบ่ทันได้ย่างแต่ไอ้เห็ดผึ้งหัวลิงนี่หลายๆเด้อพี่น้องเมื่อวานผมก็เก็บไปบักหลายหนึ่งมามื้อนี้ก็เต็มอีกอยู่แต่บ่ทันได้เก็บเอาครับต้องเดี๋ยวสิรอรอบบ่ายครับผมดอกงามเลยเก็บเอาเห็ดที่มันสำคัญกว่าอื้อหลายเด้อ
หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องดอกซ้ำนี่เลยก็สร้างพวกเก็บเก็บยาก
ดอกกำลังงามเลยกำลัง หายากได้ดอกลักษณะนี้ส่วนมากมีแต่เป็นจีน้อยๆคนมาไต่ก็หลายเด้อครับยามคืน
มันบ่ทันเขา
เออบ่ทันเขาหมู่ผมบ่ได้มาครับบ่มีไฟไว้นั่นดอกไฟเอาไว้อยู่เหนือเนาะบ่ได้เอามานำว่าแต่สาวรถโอ้บ่าวรถกับสาวนี้ก็สิมาอีสานให้เขามาให้เขาบ่ได้มาเขากำลังเพลิดเพลินกับการหาหน่อไม้อยู่ <laughs> มาเศร้าเก็บตรงนี้
เอากินเอาเด้อพี่น้อง
เก็บแบบบ่มีเสียงด้วยครับ มีมีน้อยๆมีค่อยๆ อันนี้ มีแต่เสียงงาใหม่ปอกแป๊กปอกแป๊ก เสียงเว้าบ่มี
โอ้โอ้หยุดหยุด อืม เนาะ
งามเลย ดอกก็งาม เล่นกับบานเลยเนาะ
อืมก็เที่ยง เที่ยงกับบ้านแล้ว อืมมาอยู่
จังซี่แล้วคนบ่ค่อยมา คนบ่ค่อยเข้ามาส่องเนาะ
เมื่อวานย่างมายังเป็นบ่เห็น
ว่านบ่ทันขึ้น ไปมาหม้องมือไตมือก็มี ใบตองนั่นแหละใบตองมันมีดนั่นแหละ
ส่ำนี้งามแฮง
อืมงามนี่ ขาสั่นเนาะ
อืมหลุด
ดอกเห็ดนี่รุดไว้ไว้ แต่ขาเหนียวอยู่แต่ดอกมันบ่ค่อยทน
หลายแล้วพี่น้อง
มันนี่กำลังขึ้นเลยเนาะดอกใหญ่เลยเนาะ พอเบิ่งจูมนี่จูมใหญ่นี่
กำลังดัน
อืมกำลังดันขึ้นดินขึ้น มีดแข็งๆของเนาะงัด ลงลึกๆตัวนี้มีดอ่อน
ค่ะ ดูมันมันค่าหากไม้มันเลย
มีดจำเป็นใส่ครับเพราะว่ามันมีมันบ่มี
ดึงอ่ะโอ้
หากใหม่หลาย
หากไม้หลาย ติดหากไม้
หน่อยเห็นไหม พี่พี่
ดูไง
จุ่มใหญ่เนาะ เก็บก็เดี๋ยวก็จะเครื่องตะกร้าแล้วเด้อครับนี่ เป็นจีอยู่พี่น้องนี่
กำลังดันดิน
กำลังดันดินคืนมือนี่ ถ้าออกแบบนี้นี่มือต่อไปมันสิขึ้นหลายเลยครับ อันนี้มันกำลังขึ้น พี่มาเก็บของพี่นะขามาพี่นะ ออกมาทางพี่
พี่น้อง
เห็ดมันกำลังขึ้นเนาะ
มาสั่นสุกดึบ
เป็นตาออกแห้งมองนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ มารอบบ่ายนะมันสิมันสิยาวกว่านี้จักหน่อยครับ ใจไหม ดึงเอาเลยได้บ่คือยังดินเป็น
ติดหากใหม่ เป็นหากใหม่ค่อยๆ
นี่ ไงครับ
ส่ำนั้น
เห็นเห็ดปวกอารมณ์เดียวกันคือเห็นเห็ดละโงกเองเนาะ
คักกว่าเห็ดละโงก
นี่ แต่เห็ดปวกก็จะดอกน้อยนะละโงกก็ดอกใหญ่
อืมเนาะ อืมอืม
เฮ้ย
หน่อย
ใส่เดือน ดิน
เก็บ บ่นั่งเก็บกัน ดุดป่าพี่น้อง
พี่ เอาเลย หกแห้งเลย ป๊าด
บอกเลยพี่น้อง
โอ้โห โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มันมันเสียแต่ว่าเด็กสิได้ข้านเก็บแต่เด้อประเทศ ป๊าดดอกงามเนาะ เปิดเปิดเปิดให้พี่น้องดู
อืม
อาตมายืนโอ้ยข้าพเจ้ายืนซะแล้วตัวเดียว ดอกงามครับ พูดก็พูดก็มีครับ ไป ไปอู้ พี่พี่พี่น้องพี่น้อง
แสดงว่ามันสิออก
หลายหลายแห้งเลยพี่น้อง
หมู่บักใหญ่เลยพี่น้อง
หมูใหญ่เลยครับ มามาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะจูมงามเลยเนาะ
เห็ดปวกมาอักออกทางหลัง
เดี๋ยว เอาเข้าไปบ้านครับ ไปตลาดจะข้าว ซื้อเบ็ด ที่ไปใส่มาใส่กันยากพี่น้องรถบ่มี <laughs> เดี๋ยว คนเคยขี่รถยนต์ไปหันไปนี่เนาะวันนี้มาขี่รถ เครื่องรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยเป็นแบบ บ่ค่อยถนัดนะครับผมบ่ค่อยชอบขี่รถเครื่องทางไกลๆนะ จากบ้านไปตลาดก็ยี่สิบกิโลครับพี่ครับพี่
โอ้ยงามแฮง
บางครั้งที่ไปใส่ก็ยืมรถพี่น้องไปก็ได้อยู่ดอกครับรถพี่รถน้องครับมีอยู่ ยืมได้ เออพี่น้อง ผมยืน นี่พาลูกสาวเขามาเก็บนำเนาะ
พี่น้องเบิ่งท่านั่งเด้อนี่
มันท่านั่งครับนั่งยากส่ำใด
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นป่าเลยพี่น้อง
พี่น้อง อุ๊ดอุ๊ด
หกปานใดก็บ่ว่าหกเด้อครับเก็บเห็ด
พาพี่น้องดุดจ้ะ
ดุดดุดนี่บ่เกินหมูดุด อยู่เหนือเนาะ ไปบ่ฮอดครับหมูดุดเขาว่าไกลแฮง
บ่หมานตัวมื้อนี้พี่น้อง
ว่าแต่สิบ่มาน มานคือเก่าโอ้ยถ้าพูนเด้อพี่น้องบ่ โอ้ มานแล้วมานแล้วแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย มันอยากดุดก็ดุดเอาโอ้ยถ้าพูดก็มี ห่างออกจากนี้ไปประมาณสามเมตร พี่ เนาะ หิวข้าวหิวน้ำกันก็อดเอาเด้อครับบัดนี้
อดได้เบิดมื้อเนาะเห็นเห็ด
อดได้เบิดมื้ออีหลี มันเพลินเนาะครับเก็บเห็ด เออถอดออกซะถุงมือ
ก่อนถอดถุงมือก่อนพี่น้อง ถอดถุงมือก่อน บ่ถนัดเอาโพด อืม
กิ่งมันมือเลยครับ อันนี้ว่าอยู่รอตีนน่ะ เหยียบเล่น แต่สาวกินเราสิเหยียบเอา ท้องคือของ
หิวข้าวบ่พี่น้อง
ถ้าปูนนี่ปูน
เอาเอาเอาทางนอกก่อนมันจังแบบเขามาเลย
เอาตัวไหนก่อนเอานี่แล้วเอาเขามานี่แล้วเอาตัวนี้แล้ว เอา สัญชาตญาณทหารใหม่แล้วเด้อพี่น้อง อู้ในๆก็มีเห็นบ่พุ่นสักลากอยู่พุ่น ปาด ปาดปาดไปไปไปดูดไปเลย ดูดอย่างเดียวเด้อพี่น้องมื้อ
ถอดถุงมือเลยแหละ
ถอดรถ
เก็บง่าย
ใช้มันเลยที่เด็ด โอ้ออกไปตัวตีตัวเดียวเลยพี่น้อง
มันเป็นเวิร์ง
นั่งเบิ่งคลิปอยู่ก็อันมือว่างๆก็กดไลค์ได้เด้อครับ
<laughs> พี่น้องกดเรื่อยๆแล้ว
เออพี่พี่พี่โดน มือข้างขวาอยู่ว่างก็กดไลค์ให้แน่ มือข้างซ้ายถือโทรศัพท์ไว้ มือข้างซ้ายมือข้างขวาก็กดไลค์ เอ้ยเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเห็ดอันนี้ก็หลายๆพี่น้องพี่ เห็ดเผิ่ง เผิ่งหูลิงครับหลายอีหลีเด้อ ใส่เนี่ย อืม
ดูเอาทั้งในก่อนพี่น้องทั้งนอกก็มี
ข้างนอกเอาไปก่อน หมู่หนึ่งพี่น้อง งามๆเลย
งามค่ะ
เสียงงัดดังชั่วชั่วเลยเนาะ พี่น้องมาแล้วทีนี้ หาตัวอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละเห็ด
พี่น้อง
น้ำเป็นน้ำ
เห็นเลยพี่น้อง
เห็ดผึ่งหูลิงกับพ่อเห็ดผึ่งหูลิงด้วย หลายก็หลายเลย พี่น้องผึ่งหูลิง
มันก็เฮ็ดปวก
เห็ดผึ่งหูลิงเอาไว้ก่อนครับ
คือหมดมีดงัดเลย
งัดอยู่เนี่ย เนาะ มือเลี้ยงนี่ รอบบ่ายนี่พอดีนี่ แต่ขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเก็บ หน่อยแน่ใหญ่แน่ครับปะปนกันไป
เห็ดเนาะ มีน้อยมีใหญ่คือว่าเนี่ยอุ้ยอุ้ย ดึงบ่ได้เบิ่ง
ติดหากไหม
กำลังเป็นหัวดัน
มืออื่นนะ
เป็นเสายังงามเลย มันแรง เห็ดกำลังดัน
เพิ่งหัวลิงนี่ก็แซ่บด้วยครับ
เปิดว่าลิง
เสียบคือกันเลย เอาไปอยู่
เอา
ลายบวชเดี๋ยวใส่เก็บเอา
ที่ฉันเอา
เอารอบบ่ายนะ ที่เป็นเห็ด เก็บรอบบ่าย
อืม
เอาบ่หัวลิง ต้องเอาดอก
เอาเห็ดปวก
พี่น้อง
ก็คือไม่รู้เห็ดนะ
ผึ่ง ผึ่งหัวลิงหลายหลาย
โอ้ย คือ อันนี้จกอันนี้เป็น
ใช่ นี่คือเข้าบ้านกันเด้อพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ แต่ว่าสิตกบ่ น่าสิบ่ตกครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม โอ้อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ ลมพัดเย็นดีครับพี่น้อง สะพานตรงยางระวังระวังจังหน่อยครับ สุปีนี้เวลาเดียวกันนี่น้ำเต็มหนองเลยพี่น้อง ปีนี้บ่มีครับ โอ้นี่ต้นผือครับผือ ผือเข้าไปท่อเสือท่อสาดด้วยครับนี่ เฮ้ยเด็กคุ้ยอย่ามากินผือเด็กคุ้ย
กล้วย
<laughs> อยากคุ้ยกินผือ <laughs> บ่ มันบ่เหยียบดอกวะ โอ้โหย่านปิ้งดอก
นี่ทำนี่ทำ
มาถึงบ้านแล้วพี่น้องโอ้นี่ของพ่อใหญ่อีสานบ้านโน่นครับ
ไอ้สานบ้านโนน
เล่าหมานอีหยังงั้น
นี่ ไข่เฮ็ด นี่
โอ้ย
แต่เฮ็ดใหญ่กว่าไข่เฮาอยู่ดอก
มีฮอดเห็ดละโงกเนาะ ละโงก ละโงกขาว
น้ำงูขาวเลย
เหี้ย
นี่ละโงกเหลือง
เออนั่นละโงกเหลือง
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังก่ออ้าว
หำหำพระ
ทำพระ
เออเฮ็ดหำค่ะ
มันเหลืองเนาะ
ซื่อๆเนาะ
ไม่ใช่เก็บแถวใดนี่ นี่ไหม
เอ๊ะ ทางหัวนอน
ทางไหนหัวนอน
ฮะ
ป่าหัวนอน
อันนี้มันแก่เนี่ยแล้ว
ตะปูนะ
เออ
กันมันมาท่านแก่มันสีสีขาว
อืม
กำลังออกกำลังออก
อันนี้ก็
นี่เด้
เอาจะออกจากสีเอาเกลือใส่วันนี้ไปปิ้งกินแซ่บ
แม่นบ่
ใส่รสดีนะแม่ง
แต่เห็น
แสดงว่าเป็นหมู่
แซ่บข้างอีหลีเลยนี่
เห็นเขากินดิบเด้
กินดิบก็กิน
จะได้จัง
อืม
ถ้าสิไว้เห็ดละโงกมันสิออกบ่
นี่เห็ดตัวนี้ออกได้กัน
หมู่หนึ่งนั่น
เออเห็ดเผิ่งเผิ่งเขา
มันหลายหมู่อยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่ตัวมันใหญ่นี่มันใหญ่เฮา
เห็ดเผิ่งเขา
มันเสียแงะเลยไม่ใหญ่ว่าโอ้แบบ
เห็ดเห็ดป่ามันสิออกเลยเนาะ
ฮะ
ออก
เห็ดป่ามันสิออกอีกเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเผิงออกมันบ่เฮ็ดเผิงขาว
นี่คันมีแต่รุ่นนี่ เก็บเงิน
งาม
มันเฮ็ดเผิงเหลืองบ้านเฮา
แม่น
หึ
แม่น
อืมเฮ็ดเผิงกำลัง
กำลังจุ่ม
อยู่ป่าได้ไหมไง นี่เห็ดเผิ่งผู้ลิงว่าสิบ่เก็บมาแล้วพี่น้องมันหลายโพด ก็เลยเก็บมาครับ ถ้าสิเก็บเอาอีหลีเอามา
มาลวกเฮ็ดมาลวกใส่ช่องฟรีซไว้
อืม ลวกล้วนใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ เห็ดละโงกได้ออกอีก เนาะ
จ้างกระเบิง
เออ
ออกบ่
โอเค
อืมพี่น้อง
มันน้อยก็พอถาด ถาดใหญ่เฮาก็ มาเบิ่งเด้อ
อุ้ยหล่นหล่น
โลหกร้อย เบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งเห็ดปวกแล้วนี่
รถตะเมงมาหรอ ให้มันไปรถตะเมงมันบ่ไป
ไปหยังเข้าไปเพราะว่าไส้ โอ้เขาคนมีหน้ามีตาไปขี่รถ โดยสารจะได้
ไปเอาทางใดนี่ฮะ
ฟังซี่แล้ว
อีหยังแต่ฟังซี่มันแม่นบ่ฟังซี่
แม่นจิตตัวให้หยังกับฟังซี่
ไปทัวร์โหลด
เฮ็ดฟังซี่
หาไปทัวร์สมองสมองเปิ้ก็ไป
น้องเปื้อบ่ได้ติ
เปิดเข้าไป
ทางน้องเปิ้นั่นแหละ
อืมโอ้ไปทาน้องเปื้อ
หมอก็เออหา
เดี๋ยวมือนั้นบานก่อนเฮ็ดละโงก
ไปพุ่นแหม
ฮะ
โอ้ไป
นี่เลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ ผลงานมื้อนี้เด้อนี่
ผลงานเช้านี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบบ่ายไปอีกครับผม แต่รอบบ่ายนี่จักสิได้เฮ็ดปวกหลายหรือบ่หลายบ่รู้ครับต้องรอลุ้นเบิ่ง เห็ดกระเปง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม
นี่กับแป้งดอก
จ้ะ
กระแปง
งามนี่
อ่า
กระแปงอีสาน
เฮ็ดดิน
บ่ใหญ่เทอเหนือดอกว่าติโอ้ยเฮ็ดปวงได้หลายแห้งแท้ฮะ
บ่ใหญ่ส่ำเหนือ
บัวงามเลยเนาะกำลังงามเลยกำลังพอดี
คืดมื้อเช้าแหมเลอเลอเลออาทางพุ่นเขาก็ไปตีสี่อาทางพี่ก็ไปตั้งแต่ตีสาม อาคิดว่าโอ้สิไปหาน้ำจิ้มบ่
นะ
เดี๋ยวลาพี่และน้องแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวบ๊ายบายไปอีกรอบเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัน